สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง Easy Egg Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเปิดไฟสูงใน Ford Focus mk2 นะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ อ่าสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดที่ไฟก่อนนะครับ หมุนไปสองครั้งนะครับ อันนี้คือไฟหรี่นะครับ อันนี้คือไฟปกติสูงต่ำนะครับ ที่เราเปิดก็คือไฟต่ำนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟสูงนะครับ วิธีการก็คือ กดไปที่ก้านด้านซ้ายนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ยาวๆเลย กดเข้าหาตัวเองนะครับ ลองดูนะครับ อ่า แล้วมันจะขึ้นไฟสีฟ้าให้เราเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นั่นแหละครับ อันนี้คือไฟสูงนะครับ ส่วนไฟต่ำปกตินะครับ เราก็กดมาครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเข้าหาตัว อ่า หายแล้วนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีการเปิดไฟสูงไฟต่ำใน Ford Focus mk2 นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy A Channel นะครับ ขอบคุณครับ